เอามาแลก พันเหรียญอ่ะเขาได้ประมาณเท่าไหร่ถึงจะได้ไอ้เจ็ดถ้วยเนี่ย ห้าพันเลยเหรอจริงเหรอคือห้าพันเลยเหรอได้ร้อยแปดใบเดียวอะนะ โอ้โหร้อยแปดนี่แม่งเป็นการที่ ถ้าเป็นเดือนก่อนๆนี้พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วแล้ววันเนี้ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเดือนก่อนๆเพราะว่าแม่งเพิ่มมาแค่โดอ้วนตัวเดียวอะเซิร์ฟตอนเนี้ยเซิร์ฟไทยอะ เออกูงงว่าแบบอะไรวะแล้วบัลลงบัลหลักกูไปไหนวะอย่างน้อยมันลุ้นได้ไงอ่ะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาใหม่กูก็โดนอีกอ่ะไปลุย ลุยครับ โอเค เขาเลือกโบแปดกันเลือกโบแปดกันมันก็ไม่สนุกดิเราไม่ได้เอาคุ้มแล้วถ้าเราเอาคุ้มนะกิจกรรมเนี้ยจะไม่ยุ่งผมผมสาบานเลยถ้าเอาคุ้มอ่ะผมจะไม่ยุ่งแน่นอนกิจกรรมเนี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่มันดูจากของรางวัลตรงเนี้ยผมก็ตัดสินใจได้แล้วว่าผมไม่เล่นแน่นอน <laughs> แต่ว่าอ่ะ ตัวอ้วนนะ <laughs> คือแม่งแบบลมๆแรงๆชิบหายแต่ว่า ไม่เป็นไร ถ้าเอาคุ้มเนี่ยเอาคุ้มเนี่ยไม่เล่นแน่นอนกิจกรรมเนี้ยแต่เราไม่เอาคุ้มวันนี้เราเอา เอาน้ำตาเอาน้ำเกลือ <laughs> ต้องสูตรเดิมไหมนะต้องสองร้อยเปิดไหมนี่อ่ะเดี๋ยวยี่สิบกว่าอันไม่รู้ว่า ลองแย่ก่อนแล้วกัน ปั๊บ ถ้วยมันออกยากเว้ย <laughs> ถ้วยมันออกยากเว้ย ไม่ง่าย ไม่น่าง่าย ผมว่าเดี๋ยวผมต้องเพิ่มอีกสักร้อยเหรียญประมาณพันหนึ่งอะเพื่อความอยู่รอด เพราะแม่ง ไม่ใช่เรื่องละตอนนี้ มันบานปลายแล้วงบ มันมันไม่ออกละ ผมบอกเลยนะแต่ถ้าข้างในมันมีโดอ้วน คือจบ นี่ไม่ไหวขออีกสองร้อยแล้วนะ กูทำทำไม ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอานะ แม่งให้อันเดียวแน่เลยว่ะ เฮ้ยโอเค โอเคพอพอพอ ล่อกูไป เกินงบไปสองพัน เกินงบไปสองพันครับ อยู่ห้าแสนสองพันหก เติมไปหมื่นสองครับผมเน้นๆตอนแรกเติมไปหมื่นหนึ่งไม่พอ ไม่พอใจเพิ่มอีกสองพันเหรียญเอ้ยสองร้อยเหรียญ โอเคจบ หึ ตอนแรกมีห้าแสนเท่าไหร่นะห้าแสนสามพัน ได้มาสี่หมื่นสอง ถือว่าพอเยอะกว่ากิจกรรมก่อนนะกิจกรรมก่อนมัน มันไม่ได้ เยอะเยอะกว่าเยอะกว่ากิจกรรมก่อนผมจำได้หมื่นหนึ่งแม่งสามหมื่นเองมั้ง อ่าไอคอนมีกี่ใบเดี๋ยวเอาเลิกเอาชัยก่อนไหมใบหนึ่ง คนเขารอดูอยู่ใบทีเด็ดเลยใบนี้ มีอันนี้หนึ่งสองสามสี่เอ้าอยู่ไหนอะอ่ะห้า เราจะได้เปิดห้าใบอ่ะเดี๋ยวผมเปิดก่อนเลยใบหนึ่ง เปิดก่อนเลย วัดเลยใบใหม่ด้วยสีดำ วิ่งออกมาเลย วัยรุ่นบราซิล ขอบคุณสิบดวงครับขอบคุณสิบดวงครับคุณนพนนท์นะครับขอบคุณครับ ขอให้มันเกินห้าพันผมก็ดีใจแล้วจะแบบ พูดความในใจเลย พูดดังพูดออกมาเลย <laughs> เกินห้าพันกูดีใจแล้ว ใบเนี้ย ส่งไม่ได้ นั่นแหละ เกินห้าพันกูดีใจบอกเลยเฮ้ยไอใบนี้แม่งใบละแปดร้อยใบละพัน ไปละหนึ่ง เอา ดุย ไอคอน โอ้ back to back เอาพลังเยอะๆมา ตัวหน้าใช้หน่อยโอ้โหอิตาลี บาเลซี่ ไปต่อ รัวๆ ใครวะ กุนโดกัน ไหวปะเนี่ย ไม่ทันแล้ว โอ้โหบราซิลใช่ไหมนี่คือแบบ ชิมล้างก่อนเลยนะบราซิลออกง่ายว่ะวันนี้ คือใช่ละ คือใช่แต่ไม่ต้องซ้ำนะกูจะลองตัวอื่น เบอร์เก้า โอ้โห โรเบิร์ต มันไม่สองเท้าอ่ะดิ เควินเดอร์บอย นี่มีคราวแบบเปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนแบบมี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 อันนี้คือ patch ไอตอน patch เก่าไม่มีนะแบบมีคราว เผื่อลั่นขอสักตัวเล่นตัวตัวเล่นเล่นหน่อยไหม กองกองกองกลางใหม่ๆ เฮ้ยอ้าวเฮ้ยมันลูกรักจริงว่ะตอนนี้ออกทุกแทบตลอดอ้าวกองหลังว่ะกองหลังยุคใหม่ผมมาละ ราฟาเอลวารานครับผมแบบตัวท็อป อนาไอคอนถ้าตอนนี้ต่ำนอกเหรอโอ้โหถ้า สามหมื่น เอ็ม อ่ะตอนนี้นะต่ำนอกนะเป็นหมื่นนะครับหลายหมื่นด้วย บาทอ่ะเพราะว่าในเกมตอนนี้มันสามหมื่นเองน้อยมากถูกมาก สำหรับผมอ่ะถูกมาก โอ้ห้าเฮ้ยไปโดวะ นี่ไงเอ้ยโอ้โหไม่ใช่มึงโอ้โหออกไปโดให้กูซะดีกว่าโอ้โหออกอีโก้ โอ้เสียดายว่ะมันสเปนไงโอ้โหออกมาทำไมวะออกพลังน้อยสุดให้กูดีกว่ากูอยากเอาไปโดไปลองเล่นดูมันเก่งกว่าเดิมอ่ะ ถ้าออกบวกเจ็ดแล้วก็ ลั่น เอ็ม ซี โอ โอ้ โอ้ เดี๋ยวเปิดสามใบรวดเดี๋ยว โอ้ แอล เอช มา แคปบวกเจ็ด อี บี เอ บวกเจ็ดมึงไปไหนหมดวะเฮ้ย นี่ไง โอ้โห ประเทศ จึง ชื่อโอ้โห มึงไม่ต้องออกอย่างเงี้ย เบอร์สิบด้วยไง จีนมาเลยอะ ตัวออกบ่อยสุดจริงเหรอ เฮ้ยล็อกแล้วอย่างงี้ล็อกแล้ว ไม่มีแล้วอันนี้ โอ้ แอล เอช มันเก่าแล้วใครเขาเล่นไม่เอาแล้ว บวกหกด้วยสามใบฮึบ ปีขอแคปกับ อี บี เอส ได้ลุ้นหน่อยมันมัน โอ้ วี โอ อี เก่าด้วยใช่ไหมโอ้ อือหือสองพัน ดีกว่ายังแพงกว่าไอ้เมื่อกี้ ยังแพงกว่าไอ้ โอ้ back to back บวกเจ็ดครับเดวิดเบคแฮม โอ้โห เขาเปิดกันยังไงวะเปเล่ไอ้แคปบวกแปดอะไรเงี้ยคือแบบ คือผมไม่ได้ไม่ต้องบวกแปดก็ได้บวกเจ็ดเนี่ยออกให้กูได้ กำลังจะ hurt จริงละ กำลังจะ hurt จริงละเออ อี บี เอส สิบ สองหมื่นเลยอะ ประเทศไม่ได้ลุ้นเลยอะ นี่โอ้โห full team นี่ เอาให้คนดูดูดิ นี่ full team เชี่ยมันเล่นได้วะตัวสองหมื่นเนี่ยของจริงว่ะพลังอ่ะนี่ถ้าเวลห้านี่คือแบบโอ้โห แต่มันซ้ายสามไงเดี๋ยวเราลองดู ขอสองปีเนี่ยสามปีเนี้ยขอสามปีเนี้ยผมพอเลยสามปีบนมึงไม่ต้องมา ฮึบ ฮึบหน่อย เอาบวกแปดเอา เฮ้ย โอ้โหหมื่นเดียวงอ เฮ้ยแต่ว่า เฮียเอาไปขายหรืออะไรก็ได้อยู่โอ้โหเสียดายว่ะ <laughs> มันจะอ้วน แอล เอช ไม่ได้หรอวะ พี่ออกบวกแปดเฉย เฮนันเคสสโปอ่ะ คือแม่งมีไม่เยอะเว้ยใบเนี้ยแม่งมีแค่หลักแบบแปดร้อยกับพัน เอ็ม อ่ะไอ้ห้าหกพันเจ็ดพันแม่งไม่ออกอะใบเนี้ยโคตรสิ้นหวัง ตัดพอรอเลย ตัดพอรอเลย ตัดพอรอนะ มึงมาจริง ดีนะแพงไว้เมื่อกี้หน่อย คือใบนี้แม่งสิ้นหวังจริง เอ้าผมยังไม่ได้เปิดบวกแปด ใบนี้ขั้นต่ำคือพลังหนึ่งร้อยสิบครับเพราะว่าเก้าสิบห้าบวกแปดเนี่ยคือหนึ่งร้อยสิบพอดีมันจะบวกไปอีกสิบห้าพลังจะเป็นหนึ่งร้อยสิบคือเปิดยังไงเราก็จะได้หนึ่งร้อยสิบอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวอะไร โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโห เฮ้ยร้อยสิบเจ็ดเฮ้ย ขายได้ปะวะ เต็มตลาดปะเนี่ยเอ้ยถ้าถ้าขายออกผมว่าเป็นเป็นเป็นใบที่โอเคมากนะเจ็ดหมื่น ไม่ทำร้ายจิตใจกันมาก ผมรู้แล้ว มันให้ผมแบบเนี้ย <laughs> มันจะไปทำร้ายจิตใจไอคอนกูแน่เลย แม่ง ร้อยสิบเหมือนกันใบนี้ก็ร้อยสิบเหมือนกันป่ะพูดถึงจำนวนเงินแล้วก็พูดเลยหมื่นสองพันเลยนะ วี ที อาร์ โอ้โห วี ที อาร์ มัน เฮ้ยอังกฤษ โอ้ใครอ่ะ เฮ้ย จากเจ็ดหมื่นดำดิ่งสู่เก้าพัน ฟิลแจ็คกิวกา โอ้ยดีนะกูมีใบเมื่อกี้มาลองลองรับอารมณ์หน่อยโอ้โหดิ่งเลยนะเก้าพันเนี่ยดำดิ่งเลย ได้ไหมอ่ะอ่ะไม่ขออะไรแล้วอ่ะได้ไหมป้ายใหม่รอป้ายใหม่เดี๋ยวฟีฟ่า E สีน้ำเงินสวยๆเลยอันนี้ไม่เอาไม่เอาอันนี้มันเก่าละ ฟีฟ่า E อันใหม่อันใหม่ เร็วๆ เก่งนะเนี่ยกูเก่งนะเนี่ย นี่ปุ๊บ โอ้โหขามึงเล็กจังอะ ฮะ โอ้ ขาแบบผอมเพรียวมาเลยอะ เหลืออีกสองใบ ปึ๊บ เสร็จเข้าไปปุ๊บกดปั๊บ โดอ้วน ยังไม่มา ลูกรักเลย ช่องแชทพิมพ์มานี่รู้ใจเลย ลูกรักจริงๆ รักมากตัวเนี้ย วันเดียวเคยเปิดได้สามตัว รักแค่ไหน อุตส่าห์ไปค้นตู้เสื้อผ้าเจอพอดีนะเสื้อเนี้ย ซะหน่อยเว้ยเฮ้ย วันนี้ไม่หวังว่ามา มีคนเดาถูกไหมอ่ะ ผมบอกเลยนะวันนี้แบบเน้นจัดนะเดายากมากเพราะว่าใบนี้คือคุ้มจัด กูเชื่อเลย พิมพ์ในช่องแชทเนี่ย คาร์ลอส ซานเชส ปีโล ชาบี้ เชื่อไหม มีอยู่แค่นั้น แต่ผมบอกเลยนะว่า ไป ฮึบ ไม่ได้แดก บอกได้คำเดียวว่าไม่ได้แดก มันยากจังวะ เฮ้ย ร้ายกาจกับกูมาก ถือว่าเดากันไม่ถูกนะบอกเลย บอกเน้นเลย โอ้ แต่ก็หวังเยอะเกินอ่ะนะแล้วอ้วนอ่ะ